สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันเช่นเคย เพราะว่าวันนี้แพรก็อยากจะมี สิ่งดีๆมาฝาก เดี๋ยวใส่หูฟัง แพรจะมีสิ่งดีๆมาฝากคนในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่า แพรได้อ่านหนังสือ ของ คุณรอนดาเบิร์น ของท่านรอนดาเบิร์นนะคะ ท่านอาจจะ อายุมากแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ย รู้สึกว่า อยากจะแชร์จังเลย เพราะว่าถ้าเป็นการแชร์เนี่ย หลายๆคนก็อาจจะเข้าถึงง่ายกว่าการที่แพรจะบอกว่าทุกคนลองไปซื้อหนังสือมาอ่านนะคะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้ก็อย่างที่บอก อาจจะไม่มีในการเรียนการศึกษาทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณ การสำนึกรู้คุณ หรือว่า ในสิ่งที่เราใช้ชีวิตอยู่ประจำวันนี้มากกว่า ก็เป็นแนวทางสำหรับการใช้ชีวิตจริงๆอะค่ะ จะไม่เกี่ยวกับ ในเรื่องของวิชาการนะคะ แพรชอบศึกษาหนังสือแบบนี้เพราะอะไรนะคะ ก็เริ่มต้นมาจากการที่เราใช้ชีวิตไปแล้วรู้สึกว่า มันไม่ใช่แนวทาง มันเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากก็คือเรื่องของการดำเนินชีวิต เดี๋ยวแพรเอานี้มาก่อน โอเค นะคะ มันเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิต ทีเนี้ยพอวันหนึ่งที่เรามีปัญหาชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ เรามองหาทางออกไม่เจอ แล้วตรงนั้นเราไม่รู้ว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไง แพรเชื่อว่าหลายๆคนก็ คงจะเคยเป็นเช่นกัน เหมือนกับว่าเวลาที่เราเจอปัญหาในชีวิตเนี่ย เราจะมองหา ความโชคดีนะคะ ความโชคดีหรือว่าพื้นที่ในสิ่งที่อยากให้มีเรื่องมหัศจรรย์ในชีวิตเกิดขึ้นจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็เป็นมุมของใครหลายๆคนเนาะ มันเป็นมุมอีกมุมหนึ่งอะค่ะ ซึ่งแพรก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีเหมือนๆกัน นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ แชร์ก่อน เพื่อคนอื่นจะได้เข้ามาถึงแบบง่ายๆ
แชร์ก่อน
<laughs>
เพื่อคนอื่นจะได้เข้ามาถึง
โอเค แชร์แล้วค่ะ เป็นอะไรที่ อย่างที่บอกว่าแพรให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก มันไม่ใช่ทุกปีที่แพรทำมานะ มันเพิ่งมีความรู้สึกในปีนี้แหละ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ช่วงปลายปีนะคะ เราก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาตนเอง เราจะ อยากดำเนินชีวิตแบบว่าไปในเส้นทางที่มันถูกต้องนะคะ แล้วแพรก็ได้ไปอ่านหนังสือ ตอนแรกไม่ได้อ่านสิ เราฟังหนังสือเสียงเล่มนี้นะคะ The Magic ของ Rhonda Byrne แล้วรู้สึกว่าประทับใจ ฟังไป2รอบนะคะ จนกระทั่งได้ไป ซื้อมาอ่านแล้ว แล้วทีเนี้ยการอ่านของแพรเนี่ย แพรรู้ว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเป็นอย่างมากนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ต่อ ถ้าทุกคนยังจำได้เรื่องมหัศจรรย์เนี้ยมันเคยเกิดขึ้นกับเราตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเด็กใช่ไหม ตอนที่เรายังเป็นเด็กยังอายุ3ขวบ4ขวบ5ขวบเนี่ย แพรจำได้ว่าณช่วงนั้นนะคะ แค่แพรเห็นแมงปอที่บินอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สนุก แล้วก็เรามีความสุขมากเลยนะคะ เราจำได้ว่าเราวิ่งตามพร้อมกับตะโกนพูดเหมือนประมาณว่าลุง ตอนนั้นลุงทำงานอยู่ไต้หวันใช่ไหม แล้วก็เราก็จะพูดเหมือนประมาณว่าลุงเรามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แทนแมงปอเป็นเครื่องบินไปเลยค่ะ แล้วเราก็มีความสุขมาก จนสิ่งเหล่านั้นมันเริ่มหายไปในวันที่เราโตขึ้นนะคะ ในวันที่เรามีอายุมากขึ้นนะคะ แล้วเหตุการณ์สถานการณ์หรือสิ่งต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ย มันก็เริ่มเหมือนว่ามันไม่มีเรื่องราวมหัศจรรย์อีกเลยนะคะ ไม่มีเรื่องราวมหัศจรรย์ให้เราเห็นอีกเลย จนกระทั่งแพรก็ได้มาอ่านหนังสือเล่มนี้แหละ แล้วเขาก็พูดดีมากนะ คุณลอนดาเบิร์นเนี่ย ถ้าใครได้ดูหนังเรื่องกฎของแรงดึงดูดนะคะ เดี๋ยวลองไปดูได้ใน YouTube พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ กฎแรงดึงดูดนะคะ ก็จะมี หนังเรื่องหนึ่งนะคะ ที่จะอธิบายแบบนี้ได้ชัดเจนมากๆ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นแนวทางในการที่เราจะนำพาชีวิตของเราให้มีความสุขมากขึ้นนะคะ นำพาชีวิตของเราเองนั้นให้มีความสุข <coughs> ทีเนี้ยเราจะทำยังไงแพรขอเริ่มต้น เป็น day 1เนาะเพราะว่า แพรตั้งใจมากเลย ในหนังสือเล่มนี้จะมีทั้งหมด ปฏิบัติการนะคะจะมีทั้งหมด28วันแพรก็ตั้งใจมากที่จะไลฟ์สดทุกๆวันแล้วก็จะทำไปพร้อมๆกับทุกคนที่เข้ามาฟังไลฟ์หรือว่าเข้ามาฟังย้อนหลังนะคะ เพราะแพรก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ กับใครหลายๆคนจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนานะคะทุกคนอันนี้คือกฎธรรมชาติกฎธรรมชาติเลยกฎแรงดึงดูดนะคะไม่ สำคัญหรอกว่าคุณนับถือศาสนาใดหรือศาสนา มีศาสนาหรือไม่ เพราะสิ่งนี้นะคะเป็นการอธิบายถึงกฎพื้นฐานของโลกในทางวิทยาศาสตร์และของจักรวาล จักรวาลเนี่ยทุกคนก็เคยได้ยินกันอยู่แล้วใช่ไหมสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะ มันเพิ่มขึ้นแต่จำนวนนะคะทุกคนแต่ว่าแพรไม่เห็นเลยว่าใครใครเข้ามานะคะ โอเคยินดีต้อนรับนะคะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน อันนี้คือนี่คือเขาอธิบายในเรื่องของกฎแห่งจักรวาลนะคะอธิบายได้ดีมากจนแพรก็เริ่มเข้าใจคือเรียนรู้เรื่องนี้มาเกือบปีละแต่ว่าก็ยังเสาะแสวงหา ในส่วนที่จะเพิ่มเติมความรู้ของเราให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่เคยถูกสอนมาก่อนนะคะไม่เคยถูกสอนในโรงเรียนมาก่อน เราก็มาเรียนรู้ตอนที่เราโตขึ้นนะคะ กฎแห่งแรงดึงดูดที่เซลล์ของสิ่งมีชีวิตทุกประเภทเชื่อมโยงเข้าด้วยกันเช่นเดียวกับสสารของวัตถุ สิ่งของทุกชนิดในชีวิตคุณ กฎปฏิบัติ กับความคิดและความรู้สึกของคุณเพราะทั้งสองอย่างนี้คือพลังงานเช่นกันดังนั้นไม่ว่าคุณคิดอะไรรู้สึกอย่างไรคุณก็ดึงดูดเข้าหาตัวคุณ และถ้าคิดว่าฉันไม่ชอบงานที่กำลังทำอยู่ไม่ชอบเงินไม่ชอบอะไรสิ่งต่างๆเนี่ยค่ะไม่ชอบคนนั้นทีคนนี้ที มันไม่ใช่ว่าเราจะผลักคนคนนั้นออกไปนะคะไม่ใช่ว่าเราจะผลักเรื่องนั้นออกไปในทางตรงข้าม มันกลับดึงเรื่องราวเหล่านั้นเข้ามาอีกแพรอ่านไปจนแพรเข้าใจเลยว่าเวลาที่เรา อย่างเวลาที่เราใช้คำศัพท์คำพูดกับตัวเองอะค่ะทำไมเขาให้ความสำคัญถึงคำพูดเวลาสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคิดมากๆแพรเปรียบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอะเหมือน ถ้าฉันไม่ชอบสิ่งนี้ ถ้าฉันไม่ชอบสิ่งนี้คิดตามนะคะ มันจะเหมือนกระบอกน้ำหรือว่าแก้วน้ำเปล่าๆเข้ามาเลย ถ้าฉันไม่ชอบนับวันคุณยิ่งบ่นใช่ไหมว่าคุณไม่ชอบ มันก็จะเพิ่มเติมเข้าไป วันนี้บ่นอีกแล้วว่าไม่ชอบนะคะ บ่นเรื่องหนี้สินก็ช่าง บ่นแล้วก็มันก็จะเพิ่ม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 เข้าไป จากแก้วเปล่าๆอะค่ะ มันก็อาจจะกลายเป็นแก้วที่มีสีดำหรือแก้วที่มีมวลสสารที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากมายมหาศาลที่มันเพิ่มอยู่ในตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงเรื่องอะไรในแง่ที่มันไม่ดีเนี่ย มันเท่ากับว่าเราขยายผล นึกออกไหมคะ เราขยายผลสิ่งนั้นขึ้นมา อันนี้แพรได้อ่านหนังสือคนสำเร็จนะ หลายๆเล่มเลย จนกระทั่งก็มาอ่านหนังสือเล่มนี้ก็ยังเจอเหมือนกัน ในสิ่งที่เขาพูดก็เป็นเหมือนกันเท่ากับว่าสิ่ง หลายๆสิ่งที่คนสำเร็จพูดด้วยค่ะ ที่ปรากฏอยู่ในหนังสือหลายๆเล่มนะคะ อันเนี้ย ของอาจารย์บัณฑิตก็จะสอนเกี่ยวกับ วิธีคิดนะคะ วิธีคิดของคนรวยที่จะนำพาเราไปสู่ ทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวันที่1เลย หนังสือเล่มนี้นะคะ เขาจะพูดถึงการสำนึกรู้คุณเป็นอันดับแรก เดี๋ยวแพรจะพาทุกคนไปพูด เตรียมปากกาจดนะคะ หรือว่าใครมาดูย้อนหลังอย่างนี้ก็ได้ เตรียมปากกาจดด้วยนะคะ เทคนิคของการที่เราจะสำนึกรู้คุณก็คือสิ่งแรกที่คุณตื่นในตอนเช้าค่ะ 5 นาทีแรกแพรบอกได้เลยว่ามันสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ 5 นาทีแรกเนี่ย คือสำคัญกับชีวิตของเราเป็นอย่างมาก นะคะ สำคัญเป็นอย่างมากเพราะอะไร มันเป็นจุดที่ทำให้เหมือนเราตั้งธงอะค่ะ ถ้าเราลุกจากเตียงแล้วเรารู้สึกว่าเราหงุดหงิด เราสะดุดล้ม เราอะไรก็ตาม วันทั้งวัน วันนั้นนะคะ เราก็จะพบแต่เรื่อง ที่มันเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะคะ ในทางตรงกันข้ามค่ะ ถ้าเราสามารถควบคุมอารมณ์แรกของวันนะคะ ให้เป็นไปแนวทางที่มันดีนะคะ อารมณ์ดีมีความสุข วันนั้นจะเป็นวันที่ง่ายๆ แม้ว่าคุณจะเจอเรื่องราวที่มันยากๆก็ตาม แต่ว่าวันนั้นมันจะหาทางออกได้ง่ายแบบสบายๆเลย อันเนี้ยลองทำดูหรือว่าลอง ถ้าอยากพิสูจน์ก็ลองทำดูก็ได้ ให้ช่วงเช้าเนี่ยมันเป็นวันอารมณ์ที่ดี หรือวันไหนที่คุณคิดอยากจะอารมณ์ไม่ดีก็สังเกตวันทั้งวัน เคยได้ยินคำกล่าวที่บอกว่า เอ้ย วันนี้มันเป็นวันอะไรวะ วันอะไรทำไมมันซวยจังเลย เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ แพรก็เคยได้ยินเหมือนกันนะคะ แล้วก็เคยเป็นคนหนึ่งที่พูดด้วยในตอนที่เรายังเป็นเด็กนะคะ เรายัง ไม่รับรู้เรื่อง เรายังไม่เคยเรียนรู้เรื่องพวกนี้ เราก็พูดไป เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำในตอนเช้าและเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ให้คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต ก็ลงมือจดรายการด้วยนะคะ หรือว่าพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ก็ได้ อันนี้เป็นเทคนิคของคุณรอนดาเบิร์นนะคะ ที่เขาได้บอกไว้ แล้วก็เก็บบันทึกความสำนึก รู้คุณของคุณนั้นไว้ในที่ที่เดียว หมายถึงว่าถ้าเรามีสมุดบันทึกเล่มหนึ่งเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกัน อย่างแพรมีละ สมุดบันทึกเล่มหนึ่งเนี่ย ในตอนเช้าที่เราตื่นขึ้นนะคะ นับจากนี้เป็นต้นไปทุกคน เดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกันนะคะ แต่ก็จะทำไปด้วย เพราะว่าแพรได้ ฝึกนิสัยของตนเองเนี่ย มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่า The Magic เนี่ย เทคนิคในหนังสือเล่มนี้ แพรก็ยังไม่เคยทำเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามา ทำไปพร้อมๆกัน ทีเนี้ยเขาบอกว่าวันนี้คุณเขียนรายการของสิ่งดีๆในชีวิตสัก10อย่างที่คุณสำนึกรู้คุณ มาถึงตรงนี้ทุกคนก็จะรู้สึกว่าแล้วเราจะเขียนอะไรล่ะ ถูกต้องไหม อันดับแรกเลยค่ะ อันดับแรกเลย ขอบคุณลมหายใจของตัวเอง อันนี้เป็นเทคนิคเลยค่ะ ไม่ว่าใครเขาก็จะพูดถึงตลอดเลย คุณลองนึกสภาพดูสิ ถ้าวันนี้คุณตื่นมาแล้ว บังเอิญว่าแบบเราไม่มีลมหายใจอะ ก็เท่ากับว่าเรา ไปอีกโลกหนึ่งแล้วใช่ไหม บางทีเราอาจจะไม่เห็นความสำคัญของเรื่องพวกนี้แล้วค่ะ ตอนแรกที่แพรเริ่มหัดทำเนี่ย เริ่มหัดทำนะคะ ตอนแรกยังไม่เกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะ แต่ว่าแพรฟังเทคนิคมาจาก ของคุณปริมนะคะ ปริมแก้ววัชรพลนี่แหละ แล้วก็แพรฟังอยู่ใน YouTube ในตอนเช้าเป็น 5 นาทีแรกที่แบบที่สำคัญมาก เราควรขอบคุณสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นที่นอนหมอนผ้าห่ม พื้นที่ที่เราอาศัยเราสามารถขอบคุณได้หมดเลยค่ะ ตอนแรกที่เราทำเนี่ย ตอนแรกที่แพรทำเนี่ย แพรรู้สึกว่ามันยังขัดๆนะ เพราะว่าเรายังมีความ ไม่เชื่อ ยังมีความที่แบบมันมีความแข็งกระด้างอยู่ในตัวเองอะค่ะ แต่พอทำนานๆไปสักพักเราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าจิตใจของเรามันเริ่มอ่อนโยนขึ้น เราเริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆแบบ ได้ดีมากขึ้น แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยสิ่งเหล่านั้นมันเป็นประโยชน์กับเราจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ เมื่อไอน์สไตน์บอกขอบคุณ เขาก็คิดถึงเหตุผลที่เขาต้องสำนึกรู้คุณ เวลาที่คิดถึงเหตุผลว่าทำไมถึงสำนึกรู้คุณสิ่งสิ่งนั้น และคนคนนั้น หรือสถานการณ์นั้นๆ คุณก็จะรู้สึกสำนึกรู้คุณลึกซึ้งมากขึ้น จงจำไว้ว่าความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณบังเกิดขึ้นตามลำดับ ตามลำดับของความรู้สึก นั่นหมายถึงว่าเวลาที่เราสำนึกรู้คุณช่วงแรกเนี่ย ถ้าเราเป็นในความรู้สึกว่าอาจจะเป็นแข็งๆอยู่บ้าง อันนี้ไม่เท่าไหร่นะคะ ฝึกฝนไป ฝึกฝนไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งที่คุณรู้สึกถึงความอ่อนน้อมของจิตใจ ความปิติยินดีของสิ่งนั้นจริงๆ วันนั้นคุณจะเริ่มเข้าใจ อย่างวันที่แพร ใช้น้ำเป็นปกติ แพรก็ขอบคุณทุกวันนะ ก็ขอบคุณตามสิ่งที่เขาบอกนะคะ ทุกๆวัน จนวันหนึ่งทุกคนมาเห็นความรู้สึกของตัวเองก็วันหนึ่งที่น้ำไม่ไหลอะ แล้วไม่มีน้ำใช้เลยค่ะ การที่จะล้างจานหรือการทำภารกิจส่วนตัวหรือการอาบน้ำเนี่ย แพรได้ไปซื้อน้ำมาอาบในวันนั้นนะคะ ได้ไปซื้อน้ำมาอาบ แล้ววันนั้นเราถึงบางอ้อเลย เข้าใจเลยว่าคนที่เขาไม่มีน้ำใช้เขาเป็นยังไง วันนี้คือความสะดวกสบายเนาะ เขาเรียกว่าความสะดวกสบายในตัวของเราใน ใกล้ๆเราเนี่ย เราอาจจะมองไม่เห็น ถ้าเรามองเห็น ก็ในวันที่เราขาดมันไปนะคะ ขาดแคลนมันไป และมันจะดีกว่า ถ้าวันนี้เราเริ่มกลับมามองเห็นสิ่งเหล่านั้น ในขณะที่เขายังอยู่ ในขณะที่มีอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือการสำนึกรู้คุณนี่แหละ นี่นะคะ ก็จะเป็นแนวคิดนะคะ แนวคิด เดี๋ยวทุกคนเตรียมปากกาจดเลยค่ะ เตรียมปากกาจดเลย โอเค แพรก็ด้วยเหมือนกัน นะคะ ในการที่เราจะเขียนบันทึกในตอนเช้าเนี้ยค่ะ เราจะมีอย่างที่แพรบอกไปในช่วงเมื่อกี้ใช่ไหม ที่แพรบอกว่าให้เราขอบคุณสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในชีวิตนะคะ ถ้าการสำนึกรู้คุณเนี่ย เราอยากจะขอบคุณสิ่งนั้นให้แบบลึกซึ้งมากขึ้น ก็เขียนว่าฉันโชคดีจริงๆที่มี แล้วก็อะไรนะคะ อะไร เพราะ ทำไม ให้เหตุผลไปด้วย ฉันมีความสุขเหลือเกิน ฉันรู้สึกมีความสุขเหลือเกิน และขอบคุณอะไร เพราะทำไมนะคะ ฉันขอบคุณจริงๆสำหรับอะไร เพราะทำไม ให้เขียนแบบนี้นะคะ มองเห็นไหม อ้อ มันต้องใช้กล้องหลัง <laughs> ทุกคนใช่ไหม เพราะว่ามันต้องกลับหัวนะคะ เอารีบแคปก็ได้ <laughs> หรือว่าถ้าสะดวกก็ ไปซื้อมาอ่านนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกก็ช่องนี้เลย เดี๋ยวแพรจะมาไลฟ์สดทุกวัน แล้วเราจะทำไปพร้อมๆกัน เรามาดูซิ 28 วันหลังจากนี้ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปในด้านไหนนะคะ เขาบอกว่าหลังจากที่ทำรายการสิ่งดีๆ10อย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กลับไปอ่านทีละอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วอ่านในหรืออันเนี้ยเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะอ่านในใจหรือว่าอ่านดังๆอันเนี้ยก็แล้วแต่แต่เมื่ออ่านจบให้กล่าวคำมหัศจรรย์3คำ3คำ3คำนะคะ คำว่าขอบคุณขอบคุณและขอบคุณ อันนี้ใช้บ่อยมากนะคะใช้บ่อยจนอยาก จะบอกจริงๆว่าหลายเรื่องที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตรงนี้ ในวันที่เราหาทางออกไม่เจอนะคะเราก็จะเจอช่องทางในวันที่เราไม่กล้าไลฟ์สดเนี่ยอย่างแพรตอนเริ่มทำเพจตอนแรกนะคะทุกคนมีความรู้สึกเขินอายมากไม่รู้จะไลฟ์เรื่องอะไรไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอ่ะให้คนได้ฟังแต่ทีเนี้ย เราไปขอบคุณตัวเองนะคะมันเกิดความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นแม้วันนี้ค่ะ การไลฟ์สดของเราเนี่ย อาจจะไม่มีคนมองเห็นหรือ สิ่งใดก็ตามนะคะแต่ตัวแพรก็ยังเชื่อว่า ทุกครั้งที่เราไลฟ์ออกไปก็จะมีคนติดตามเพิ่มก็จะมีคนเข้ามาเพิ่มนะคะและทุกๆครั้งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ เราดีใจอ่ะบางครั้งคือเราไม่ได้มองเลยว่าวันนี้จะมีคนดูหรือว่าไม่มีคนดูแต่ว่าสิ่งที่เราพูดออกไปเราให้ประโยชน์กับใครบ้างแพรก็มองแค่เรื่องนี้พอมองแค่เรื่องนี้เสร็จปั๊บมันกลายเป็นว่า ความรู้สึกที่อยู่ข้างในอะค่ะมันพุ่งพอมันพุ่งออกมาปั๊บ ก็จับกล้องไลฟ์สดเลยนะคะ พูดในสิ่งที่ตัวเองแบบ ได้ศึกษามา วันนี้เจอเหตุการณ์อะไรหรือว่าหนังสือเล่มไหนที่มันดีอะไรอย่างเงี้ยแพรก็เริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆนะคะเริ่มต้นจากสิ่งที่ตัวเองศึกษาแล้วลองลงมือทำนะคะก็เห็นว่าแบบมันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนและก็ที่สำคัญนะคะ มีแพรมีช่อง YouTube เนาะ แล้วช่วงที่แพรทำแรกๆอะทุกคน แพรอ่านหนังสือ The Power of Your Subconscious Mind นะคะเป็นหนังสือพลังจิตใต้สำนึก แล้วทำไมถึงอ่านหนังสือเล่มนั้นรู้ไหม ก็เพราะว่าศึกษาเรื่องกฎของแรงดึงดูดนี่แหละแล้วก็ ยังไม่เข้าใจ พอไม่เข้าใจเสร็จปั๊บก็ได้ไปเจอหนังสือเล่มนั้นหนังสือเล่มนั้นเป็นหนังสือที่ผู้กองเบนซ์อ่านนะคะแล้วแพรก็เข้าไปฟังทุกๆวัน ฟังไปประมาณ10 EP ทุกคน10 EP ค่ะไม่ไหวเลยไม่ไหวในที่นี้คือสั่งเลยค่ะ แล้วหนังสือเล่มนั้นก็รู้สึกว่าราคาก็ค่อนข้างสูงแต่ว่าสำหรับแพรแล้วแพรว่า ในช่วงเวลาที่เราซื้อหนังสือบางทีเราซื้อเล่มละ200เล่มละ100กว่าบาทเล่มละ200อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกว่ามันธรรมดาแต่พอไปซื้อหนังสือในราคา 1,390 บาทอะ แพรก็ว่า แพงนะในความรู้สึกตอนแรกแต่ว่าในความรู้สึกของเราคือ ก็ฉันจะอ่านนะอยากรู้อยากเข้าใจเพราะว่ามันมีหลายๆสิ่งที่มันอยู่ในนั้นแล้วเราต้องอ่านซ้ำๆอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้กลายเป็นว่าเราก็เลยซื้อมาแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ แพรต้องขอบคุณหนังสือเล่มนั้นจริงๆนะคะแพรก็ได้อ่านประมาณ2รอบแล้วรอบที่3ก็กำลังอ่านอยู่แล้วแพรก็เริ่มจากการที่แพรอ่านหนังสือเสียงนะคะอ่านได้ไม่นานไม่ได้พูดนานแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าแบบแพรก็ทำเป็นคลิปสั้นๆประมาณ 3 4 5 นาทีหรือว่า 6-7 นาทีแบบนี้แพรก็ลงไปลงช่องนะคะเป็นเพิ่มใน playlist เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ไม่ได้ไปดูอ่ะทุกคนจนวันหนึ่งที่เราก็ได้รับคำถามมานะคะหนังสือเล่มนี้ซื้อที่ไหนคะมีประโยชน์จังเลยให้อ่านหนังสือเกี่ยวกับความร่ำรวยแบบนี้เพิ่มด้วยนะคะเดี๋ยวจะรอติดตามอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยถึงบางอ้อว่าเฮ้ย สิ่งนี้มันสามารถเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นได้แม้วันนี้เรามองไม่เห็นหรอกว่าใคร จะเข้ามาอะไรยังไงแต่ว่า ภายในวันข้างหน้านะคะมีแน่นอนเหมือนอย่างที่แพรทำก็มีแน่นอนเห็นไหมคะวันนั้นแพรก็ไม่รู้เลยว่าแพรจะเริ่มต้นจากตรงไหนจนสุดท้ายปั๊บ สิ่งมหัศจรรย์ที่มันอยู่ข้างในอ่ะสิ่งที่เราแบบขอบคุณตัวเองขอบคุณศักยภาพของตัวเองขอบคุณที่ตัวเองกล้าไลฟ์สดขอบคุณที่ตัวเองแบบ จับกล้องไลฟ์คือขอบคุณไปหมดเลยขอบคุณในศักยภาพของตัวเองคือทำทุกวัน ทำจนรู้สึกมั่นใจเลยค่ะแพรทำจนรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วอย่างเงี้ยแพรก็เริ่มทำเลย แล้วสิ่งจิตนั้นมันก็กลายเป็นว่าเราก็ทำได้จริงๆมันไม่มีอะไรที่ยากเลยก็แค่กดกล้องไลฟ์เนี่ยมันไม่มีอะไรที่ยากเลยแต่สิ่งที่มันยากก็คือความกลัวก่อนหน้านี้ทุกคน กลัวที่จะแบบคิดไปเองกลัว ในสิ่งที่แบบกลัวคนอื่นไม่พอใจกลัวคนอื่นว่ากลัวโน่นกลัวนี่มันกลัวไปหมดกลัวจนสุดท้ายมันไม่ได้ทำอะไรอะค่ะแต่สิ่งที่มันจะสามารถพัฒนาตนเองได้ถ้าอยากให้ชีวิตก้าวหน้าก็คือต้องก้าวผ่านความกลัวนั้นไปให้ได้นะคะมันถึงจะไปจุดที่1จุดที่2แล้วก็จุดที่3ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เนาะ โอเค เนี่ยจะ30นาทีแล้วเห็นไหมพูดแป๊บเดียวเองนะคะ แม่สวัสดีค่ะ อู้ไม่ได้โชว์หน้าของหนูแม่สวัสดีค่ะกำลังจะจบไลฟ์พอดีเลยค่ะ อยู่ที่นี่ไม่โชว์นะคะทุกคนไม่โชว์นะคะ แม่สวัสดีนะคะแม่เป็นยังไงบ้างคะอาการดีหรือยังฉีดวัคซีนมานะคะ โอเคนะคะ ทุกคนวันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาปฏิบัติพร้อมกัน เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่า 28 วันหลังจากนี้นะคะ ชีวิตของเราจะเป็นไปยังไง ด้วยการที่เรานำเทคนิคจากหนังสือเล่มนี้แหละของคุณรอนดาเบิร์นนะคะ หลายคนก็อาจสงสัยว่ารอนดาเบิร์นนี่คือใครนะคะ รอนดาเบิร์นนี่ก็ อยากให้ทุกคนไปดู YouTube นะคะ เรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะกฎแรงดึงดูด อันนั้นเป็นภาพยนตร์เนี้ยก็คือทำจากเรื่องจริง จากเรื่องที่เราจะสามารถแบบเข้าไปศึกษาได้ แล้วเราจะเข้าใจสิ่งนี้จริงๆ ในวันที่แพรเริ่มศึกษานะคะ เริ่มเข้าใจก็มาจากภาพยนตร์เรื่องนี้แหละ เพราะมันมีกระแสดราม่าในช่วงหนึ่งที่เขาพูดถึงเรื่องของกฎแรงดึงดูด แล้วก็จะมีคนที่แบบไม่เชื่อนะคะ ไม่เชิงว่าไม่เชื่อ แต่ว่าตัดสินไปก่อนอะคือตัดสินไปก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่เราเนี่ย ไม่รู้นะ มันยังไม่รู้ไง แต่การที่เราไม่รู้เนี่ยเราต้องศึกษาใช่ไหม เราต้องศึกษาก่อนเพื่อที่จะได้รู้ว่าสิ่งนั้นมันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง พอศึกษาไปเรื่อยๆ เราเจอเลยค่ะ มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ มันเป็นเรื่องของสมองทีเนี้ย เราจึงให้ความสำคัญกับคำพูดนะคะ กับคำพูดกับความรู้สึกกับความคิดของเรามากๆเลยนะคะ เริ่มต้นจาก1มี2มี3ตอนนั้นรู้สึกว่าแพรศึกษาไป หนังสือของคุณบอยวิสูตรอะค่ะ ที่เขาพูดถึงเกี่ยวกับหนังยางล้างใจนะคะ หนังยางล้างใจด้วย อันนี้คุณบอยวิสูตรเนี่ยก็ได้มาจากก็เป็นคำสอนของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะ ซึ่งแพรก็ได้นำมาทำในตอนแรกที่ทำนะคะ ก็คือเอาหนังยางมารัดตรงนี้แหละ แล้วเวลาที่เราคิดลบอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการคิดลบต่อตัวเราเองหรือว่าคิดลบต่อคนอื่นด้วย พอคิดลบปั๊บก็จะดีดแบบแรงมาก เจ็บมากนะคะ การกระทำแบบนี้มันไม่ใช่การลงโทษหรือว่าอะไรตัวเองนะคะ แต่ว่ามันดีดเพื่อทำให้จิตใต้สำนึกของเราเนี่ย รับรู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นแนวคิดที่ไม่ถูกต้อง พอมันไม่ถูกต้องมันจะเริ่มสับสน มันจะไม่ทำ ไปทางนั้นอีก พอเราเริ่มคิดลบเราก็เริ่มดีด ในตอนแรกเนี่ยค่ะ บวมมาก บวมสุด แดงมาก ขนาดบอกว่าตัวเองเป็นคนชอบคิดบวกนะคะ แต่มันก็จะมีหลายๆสิ่งที่เราไม่รู้ตัวนะ พอจิตมันไม่รู้ตัวเราก็กลายเป็นคนที่เหมือนมองข้ามสิ่งนั้นไป แต่สุดท้ายแล้วมันไม่เลย มันยังมีอะไรที่เราต้องขัดเกลาตัวเองอีกมาก มันยังมีอะไรที่แบบอยู่ในตัวเราเนี่ย เราต้องแบบเพิ่มเติมมันอีกมากนะคะ โอเค แบตจะหมดแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะแม่ ขอบคุณนะ นี่หนูต้องดูผ่านอีกหน้าจอนึงนะคะถึงจะเห็นแม่นะคะ คิดถึงมากเลยค่ะมาเล่นขอนแก่นเด้อ นี่จะ <laughs> ชงกาแฟให้กินนะคะเดี๋ยวจะชงกาแฟให้กินกาแฟลดหุ่นนะคะแม่ <laughs> แต่แม่ไม่ต้องลดนะแม่หุ่นดีแล้วนะคะแต่ก็อร่อยอยู่แต่เราต้องกินอยู่ที่บ้านนะคะไม่งั้นเราจะจุดๆมากเลยค่ะ ถ้าหายดีแล้วก็มาเล่นขอนแก่นนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะจากเทคนิค หนังสือเล่มนี้แล้วใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะก็คอมเมนต์บอกกันทีนะคะว่าได้ทำแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็เรามานับกันว่า28วันหลังจากนี้ชีวิตของเราจะเป็นยังไงนะคะแพรตั้งใจทำสิ่งนี้มากตอนแรกแพรอยากจะทำเป็นคอร์สอะอยากจะทำเป็นคอร์สเลยแต่ว่ารู้สึก มันมีความรู้สึกข้างในว่าเฮ้ยสิ่งนี้หลายๆคนต้องรู้ทุกคนต้องรู้อะเรื่องราวเรื่องนี้ทุกคนต้องรู้มันน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนมากกว่านะคะก็เลยตัดสินใจว่าเราไลฟ์สดดีกว่าเราไลฟ์สดทุกวันเพื่อให้ทุกคนที่เข้ามาอ่านเข้ามาฟังเนี่ยเข้ามาเห็นเนี่ยเขาได้ปฏิบัติตามไปด้วยนะคะก็จะได้มีสิ่งดีๆร่วมกันไปนะคะ โอเคสำหรับไลฟ์นี้ไปแล้วค่ะทุกคน เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะแม่สวัสดีค่ะ